ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับที่เจ้าของนะครับต้องการจะขาย นะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับ รวมกันแล้วโฉนดนส4จนะครับ มีอยู่3ใบนะครับ โฉนดคุดแดง3ใบนะครับ รวมกันแล้วได้8ไร่2งาน79ตารางวานะครับ ที่มองเห็นนะครับเป็นถนนลาดยางนะครับ ถนนหลวงชนบทที่เข้าจากถนนสุวรรณศรเส้น33นะครับ เข้ามาเพียงแค่2กิโลนะครับ ตรงนี้ ตั้งอยู่ตำบลนนทรีนะครับ อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตรงนี้ นะครับ ที่มองเห็นรอบข้างนี้เป็น จะทำเป็นโรงงานนะครับ จะทำเป็น บ้านจัดสรรเป็นที่พักตากอากาศต่างๆนะครับ แล้วก็ ด้านทิศตะวันออกขึ้นไปตามถนนลาดยางเนี่ยนะครับ ขึ้นไปจากตรงนี้ไปประมาณสัก1กิโลนะครับ จะเป็นนิคม นะครับ นิคม กบินบุรีนะครับ นิคมรองเท้าแพน นะครับ ที่ดินติดถนนเส้นนี้นะครับ รอบข้างเนี่ยนะครับ มีแต่ไร่ละล้านกว่าบาททั้งหมดเลยนะครับ ไร่ละล้านกว่าบาทถึง2ล้านนะครับ แล้วแต่ ทางเจ้าของจะตั้งขายกันนะครับ ที่มองเห็นเสาเขียวๆด้านหน้าที่รถวิ่งนะครับ ตรงนั้นกำลังทำเป็นโรงงานนะครับ เป็นนิคม นะครับ ที่ดินเข้าจากถนนเส้นนี้นะครับ ถนนลาดยางเส้นนี้ นะครับ เข้ามาเพียงแค่100เมตรนะครับ ขี่ตามถนนสาธารณะเส้นนี้เลย นะครับ เข้ามานะครับ ราคาขายนะครับ บัตรจะแจ้งไว้ก่อนนะครับ อันนี้ราคา ตรงนี้นะครับไร่ละ800,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นราคาเจ้าของโดยตรงนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคุณท่านใดที่สนใจนะครับ ต้องมาคุยกับทางเจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับ อันนี้บัตรแจ้งราคาเจ้าของเลยนะครับ บัตรไม่บวกไม่เทิร์นอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เป็นราคาเจ้าของโดยตรง นะครับ ถ้าสนใจก็ลองเข้ามาชม นะครับ มาชมพื้นที่จริงได้แล้วก็คุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับ ตรงนั้นจะเป็นร้านอาหารนะครับ แล้วก็เป็นที่พัก นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้อบต.นนทรีด้วยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ที่ที่ต้องการจะขายนะครับ เข้าไปนี่นะครับ ติดกับกระท่อมที่มองเห็นนี่นะครับ ติดกับ รถบัสเลยนะครับ นี่นะครับ บัตรเอารถมาจอดไว้ด้านในนะครับ ไร่ละ800,000 บาทราคานี้ค่อนข้าง ถือว่าราคานี้ย่อมเยามากนะครับ เหมาะสำหรับทำเป็น บ้านจัดสรรนะครับ ทำเป็นบ้านจัดสรรทำเป็น บ้านพักตากอากาศ หรือว่าจะทำเป็นห้องเช่าก็ได้นะครับ ตรงนี้ นะครับหรือจะทำเป็นห้องเช่าเป็น คอนโดอะไรก็ว่ากันไปนะครับตัวนี้ทำได้หมดเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้ ใกล้นิคมนะครับ ใกล้นิคมสหพัฒน์กบินทร์บุรีนะครับแล้วก็ รองเท้าแพนกบินทร์บุรีนะครับจากตรงนี้ออกไปรองเท้าแพนแค่2 กิโลเท่านั้นนะครับออกไปถนนสุวรรณศรเส้น33ก็2 กิโลนะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ หลักเขตตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับตั้งแต่ตรงนี้ นี่นะครับนี่เลยคือหลักปูนตรงนี้ นี่เลยนะครับ ตั้งแต่หลักตรงนี้นะครับที่นี่นะครับตรงนี้เลยแล้วก็ตัดตรงไป ตามทิวคันทดอันเนี้ยนะครับเนี่ย นะครับตัดตรงไปเลย นะครับ ตัดตรงไป โฉนด3ใบนะครับล็อกนี้2ไร่นะครับ นี่นะครับมาถึงหลักนี้นะครับ2ไร่ นี่เลยนะครับ นี่นะครับจากหลักหมุดตรงนี้นะครับเนี่ย มาถึงตรงนี้ นะครับมาถึงหลักนี้แล้วก็ยาวเข้าไปนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับเนี่ยติดกันทั้งหมดเลยนะครับรวมแล้วก็โดยรวม นะครับตีโดยรวมแล้วก็8 ไร่ 2 งานนะครับนี่เลยนะครับ ติดกับเพื่อนบ้านนะครับเป็นบ้านสวน นะครับตรงนี้ ราคาที่โซนนี้นะครับถือว่าราคานี้ย่อมเยาแล้วนะครับ เพราะว่าโดยรวมแล้วนะครับโดยรอบแล้วราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว นะครับ ขอบเขตแนวฝั่งนู้นก็ติดกับเพื่อนบ้านเลยนะครับจนติดต้นสะเดา ต้นไม้ตรงนู้นนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็นู่นเลยนะครับหลักปูนเสานู้นเลย นะครับรวมหน้ากว้างก็ประมาณ 100 กว่าเมตรนะครับที่ก็จะเป็นลักษณะนี้ ครับด้านนี้จะเป็น แต่ก่อนนี้ทำเป็นในสนามแข่งนะครับสนามแข่งรถไอ้ พวกมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับกับจักรยานวิบากนะครับเนี่ย นะครับ คือแปลงนี้เลยตั้งแต่ต้นไม้นะครับติดกับริมรั้วของเพื่อนบ้านนะครับไปนู่นเลยนะครับ ไปหาต้นยูคาสูงๆนะครับไปหาแท้งน้ำนู่นเลยนะครับ เวิร์งนี้ทั้งหมดนะครับเนี่ยเวิร์งเนี้ยนะครับ เดี๋ยวชมรูปแปลงจำลองนะครับเนี่ยบัตรวาดขึ้นมานะครับเพราะโฉนด3ใบอยู่ในลายนะครับ โฉนดครุฑแดงอยู่ในลาย3ใบเลยนะครับอันนี้ที่บัตรวาดขึ้นมา โดยรวมแล้วรูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้นะครับโฉนด3ใบ ใบที่1นะครับ4ไร่2งาน79ตารางวาใบที่2 2ไร่เต็ม นะครับใบที่3ก็2ไร่เต็มนะครับรวมแล้วได้8ไร่2งาน79ตารางวานะครับ นี่เลยนะครับ ทางเข้าจากถนนเข้ามาประมาณ100 เมตรนะครับ เข้ามาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็นแปลงข้างเคียงนะครับ ตรงปลายนิ้วโป้งบัตรเนี่ยนี่นะครับ อนาคตก็อาจจะขยายได้นะครับ แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าราคาขยายนี่คือ ถ้าติดถนนมีแต่ไร่ละ1.5 ล้าน 2 ล้านนะครับ อันนี้ไร่ละ800,000 บาทนะครับ สนใจก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ แล้วราคาก็มาต่อกับเจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียว นะครับ ตามรูปแปลงก็จะท้ายบานๆไปนู่นนะครับ ไปหาแท้งน้ำนะครับ แล้วก็จะ ด้านท้ายก็จะ ตัดตรงอย่างนี้เลยนะครับ จะตัดตรงกันเลยทีเดียวนะครับ อยู่ตำบลนนทรีนะครับ ตำบลนนทรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ถ้าออกไปด้านหน้าเนี่ยครับ ด้านทิศตะวันตกเนี่ยเราออกไป จากหัวที่ออกไปประมาณสัก100 เมตรนะครับ ถ้าเราเลี้ยวไปด้านทิศตะวันตกเนี่ย ประมาณสัก กิโลกว่าๆนะครับ ก็จะเป็นถนนสุวรรณศรเส้น33นะครับ ตัดเข้าไป ประจันตคาม ปราจีนบุรี แล้วก็ออกนครนายกไปที่รังสิตนะครับ ถ้าเราไปด้านทิศตะวันออกนะครับ ไปด้านทิศตะวันออกก็ไปที่ นิคมรองเท้าแพนนะครับ แล้วก็ไปกบินบุรีนะครับ ไป สี่แยกกบินบุรี ไปสระแก้วไปอรัญไป นครราชสีมาได้หมดเลยนะครับ จากตรงนี้ไปก็ไม่ไกลนะครับไม่ไกล ที่ที่จะขายนะครับเป็นที่นาดอนนะครับ ถ้าติดถนนไร่ละเป็นล้านนะครับ อันนี้800,000นี่เป็นราคาบอกเผื่อนะครับ เป็นราคาบอกต่อรองนะครับ เป็นราคาเจ้าของบอก ต่อรองไว้สำหรับ ไว้ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ เจ้าของแจ้งไว้แบบนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ลองมาชมได้นะครับ ที่มองไปด้านหน้านะครับ เป็น นะครับเนี่ยที่มองไปเป็นด้านหน้านั่น นะครับ ตรงนั้นเข้าไปก็จะเป็น ลานบินนะครับลานบินที่เขาบิน นะครับ ชั่วโมงละพันนะครับ ที่เขาบินกันบินเที่ยวกันนะครับ ไปด้านหน้านี่ประมาณสัก ตีโดยรวมก็ประมาณสัก500 เมตรนะครับ หรือว่าตีไป1 กิโลนะครับ แล้วก็จะเป็นไฟแดงนะครับ เป็นไฟแดงแล้วก็จะเป็น สนามบินเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ ต่างๆนะครับ แล้วก็ พอลงไปด้านทิศตะวันตกทิศใต้นะครับ ทิศใต้ ก็จะเป็นนิคมเป็นรองเท้าแพนนะครับ มีนิคม นะครับเป็นเครือสหพัฒน์ นะครับ มีที่ท่องเที่ยวแล้วก็มี ที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ แล้วก็มีโรงงานมีนิคมนะครับ ตรงนี้เหมาะสำหรับที่จะทำเป็น บ้านนะครับ เป็นบ้านจัดสรรขายนะครับ เป็นหลังก็ได้นะครับ ทางเจ้าของต้องการที่จะขายยกนะครับ เพราะว่า ที่ดินแปลงนี้นะครับ นะครับ ที่ดินแปลงนี้ ทางเจ้าของต้องการที่จะขายไปนะครับ เพราะว่าเจ้าของก็ค่อนข้างจะ ดูแลไม่ไหวนะครับ เจ้าของก็อายุเยอะแล้วนะครับ ก็มอบให้ลูกชายเป็นคน จัดการนะครับ ลูกชายก็จะขายไปนะครับ เพราะลูกชายก็ไม่ได้มาดูแลนะครับ ลูกชายก็ไปไปมาๆที่กรุงเทพนะครับ ต้องการที่จะขายไปนะครับ ที่มองเห็นด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับนั่นน่ะเป็น นิคมเป็นเครือสหพัฒน์นะครับ เป็นสนามบิน นะครับ แล้วก็ไม่ไกลสนามกอล์ฟนะครับ ใกล้ที่ท่องเที่ยวแล้วก็ใกล้นิคม นะครับ แล้วก็จากตรงนี้ไป สี่แยกกบินบุรีก็เพียงแค่ 10 กิโลเท่านั้นนะครับโลตัสบิ๊กซีบขสอยู่ที่นั่นหมดเลยนะครับ ราคาก็ลองมาคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ มาคุยกับเจ้าของได้เลยนะครับ ที่โซนนี้เป็นที่ของคน ที่มีทุนทรัพย์พอนะครับ เนี่ยทำบ้านหลังอลังการเลยนะครับ ที่ตรงนี้ก็ราคา ค่อนข้างจะบูมกันเลยนะครับ ถ้าติดถนน โรงงานก็มาขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นโรงงานก็ได้นะครับ ทำเป็นโรงงานหรือจะทำเป็น โครงการบ้านต่างๆนะครับ เดี๋ยวบัตรจะบอกเส้นทางนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ออกไปถนนสุวรรณศรเส้น33นะครับ เส้น33นั้นตัดจากรังสิตนะครับ ไปที่สระแก้วอรัญนะครับ ไปที่ปอยเปรตนะครับ ไปตลาดโรงเกลือนะครับ จากตรงนี้ออกไปก็ ไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวบัตรจะบอกเส้นทาง ออกไปถนนสุวรรณศร2 กิโลนะครับ แล้วก็ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่แปลงนี้นะครับ ถ้ามาจากเปรียบเทียบจากรังสิต นะครับ142 กิโลนะครับชลบุรี141 กิโลนะครับ ระยะทางมาจากชลบุรีกับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตพอๆกันนะครับ ที่ก็จะเป็นที่โคกลักษณะเนี้ยนะครับ เนี่ย นะครับ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบ แล้วก็ รอบๆข้างโซนนี้จะเป็นบ้านจัดสรรเป็นที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ แล้วก็เหมาะที่จะทำเป็นโรงงานได้นะครับ ทำเป็นโรงงานอะไรก็ได้ หรือจะทำเป็นบ้าน พักตากอากาศนะครับ หรือจะทำเป็นบ้านขายนะครับ หรือจะทำเป็นห้องเช่า โซนนี้ทำได้หมดเลยนะครับ โซนนี้นะครับ ที่กำลัง ทำนั้นก็กำลังจะทำเป็นโครงการบ้านจัดสรร นะครับ เราก็สามารถที่จะมาซื้อทำเป็นโครงการบ้านจัดสรรได้เลยนะครับ แล้วก็ออกไปที่มองไปด้านหน้าตรงนู้นนะครับ เพียงแค่กิโลกว่านะครับ ก็เป็นถนนสุวรรณศร นะครับ คือตรงนี้มันอยู่ในชุมชนที่ออกได้เข้าได้หลายทางนะครับ สนใจก็ลองเข้ามาชมพื้นที่จริงได้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรานะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากฉะเชิงเทรามาชมที่ดินแปลงนี้ก็ ระยะทางที่ท่านจะเดินทางมานะครับ มาชม ที่ดินก็103 กิโลนะครับ103 กิโลเท่านั้นนะครับ สนใจก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบจาก นครราชสีมานะครับ146 กิโลนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นที่ดินสวยๆ นะครับ รอบข้างมีแต่โครงการบ้านจัดสรรต่างๆนะครับ เป็นโรงงานกำลังที่จะสร้างนะครับ ตอนนี้ เหมือนเราอยู่จุดกลางนะครับ จุดกลางของพื้นที่นะครับ มีร้านกาแฟ มีร้าน กาแฟนะครับมีเมซอนอะไรต่างๆนะครับ ด้านทิศตะวันตกไปเป็นโครงการบ้านจัดสรรนะครับ ที่กำลังสร้างนะครับ ตอนนี้รู้สึกจะหลายสิบหลังแล้ว นะครับทำเป็นบ้านขายนะครับ หรือว่าจะมาจัดล็อก ก็ได้นะครับทำล็อกละ200ตารางวาขายก็ได้นะครับนี้ เพราะว่าคนที่ทุนทรัพย์น้อยๆก็กำลังมองหาที่ดินอยู่อาศัยนะครับ อยู่ใน โซนนิคมอุตสาหกรรมอย่างนี้นะครับ ก็ลอง เข้ามาชมได้นะครับ ลอง มาชมลองไม้นั้นได้นะครับ ถ้าติดถนนนะครับ เส้นนั้นราคาไร่ละ หลักล้านขึ้นนะครับ อันนี้เราเข้ามานิดนึงนะครับ เข้ามาประมาณสัก100 เมตร นะครับ ที่ดินสวยๆมองได้รอบทิศทางเลยทีเดียวนะครับ มองได้รอบเลย แล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะ เยอะนะครับ เนี่ยอย่าง ทิศตะวันตกเรานะครับ ก็มีโครงการมี บ้านจัดสรรนะครับ มีร้านกาแฟมี นะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่โซนเนี้ยตรงเนี้ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าท่านจะเดินทางไปเที่ยวนะครับ เปรียบเทียบจาก ตลาดโรงเกลืออรัญนะครับ ถ้าโควิดซาก็ถ้าท่านจะเดินทางไปเที่ยวจากตรงนี้ไปก็109 กิโลเท่านั้นนะครับ สนใจก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ เบอร์ติดต่อ 098 นะครับ 007 5266 098 นะครับ 007 5266 นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ของบัตรนะครับ สนใจก็ ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้นะครับ สอบถามนะครับรายละเอียด สนใจชมรูปโฉนดก็ทักเข้ามานะครับ บัตรจะส่งทางไลน์ให้นะครับ เพราะว่าโฉนดอยู่ในไลน์นะครับ บัตรก็เลยวาดจำลองขึ้นมานะครับ โฉนดนส4จคุดแดงพร้อมโอนนะครับ3ใบราคามาคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ราคานี้มาคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับ บัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ คุณทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรทำกิจการอะไรนะครับ ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ขอให้ร่ำรวย ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้บัตรด้วยนะครับ บัตรก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ บัตรก็ต้องขออภัย เป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับ และก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่แปลง8 ไร่ 2 งานไว้ แต่เพียงเท่านี้ นะครับ หลักเขตตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ยาวตามนั้นไปนะครับ แล้วก็ ยาวไปด้านนี้นะครับ ประมาณ100 เมตร จนถึงขอบรั้วบ้านเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัดเข้าไป นะครับ ด้านนี้ก็จะบานๆออกนิดนึงนะครับ ด้านนู้นก็บานออกนะครับ ตั้งแต่มุมเนี้ยนะครับ แล้วก็ยาวไปนู่นทั้งหมดเลยนะครับ เวิ้งนี้8 ไร่กว่านะครับ ราคาขายก็มาคุยกับเจ้าของได้โดยตรง สำหรับวันนี้บัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ ที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ